สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC พี่น้อง มิตรรักแฟนเพลง โอ้ ไม่ใช่ <laughs> เนาะ โอ้ แมงนะครับ อากาศร้อนนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ อ่ะ หลังจากนะ พวกเรานะครับ ผมเนาะ ไม่ใช่พวกเรานะ ผมไปหยอดน้ำกรดนะ ลงมาทานข้าวเสร็จนะครับ พี่น้อง ก็วันดีนะครับ อยู่บ้านไม่ได้นะฮะ FC ทุกท่านเนาะ อยู่บ้านนี่ ใจมันคิดฟุ้งซ่านนะฮะ ฟุ้งซ่านนะฮะ ใจมันอยากจะซื้อแต่หวยนะครับ พี่น้อง <laughs> วันนี้หวยออกนะครับ พี่น้องทุกท่าน เอ้า ใครที่ยังจำนะฮะ เลขฝาโลงยายอุ่นได้นะครับ พี่น้อง ใครจำได้บ้างนะครับ สองอะไร 223 กับ 10 นะครับ พี่น้อง
ได้ยินพ่อคือว่าแววๆ อยู่คือ 62
ฮะ
62
เออ ยาคูให้นะฮะ 62 บ่ โอ้โถ
แวว
อ่ะ วันนี้เราก็ได้นำท่อนะครับนะ ขึ้นไปทำการต่อ
ทดลองดู
ทดลองนะฮะ FC
ไม่ได้ก็ลืม
ม้วนละ 200 เมตรนะครับ ทุกท่านเนาะ ไม่รู้ว่าจะผ่านให้พวกเราหรือเปล่านะครับ ค่อยๆ ทำไปเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะรอให้ไฟป่าเข้าก่อนนะครับ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เนาะ ไม่รู้เมื่อไหร่เนาะ ไฟจะเข้านะครับ เราก็ไม่รอช้านะครับ พี่น้อง FC ทำการต่อเลยนะฮะ ต่อน้ำนะ ไม่ใช่ต่อเลยเนาะ ต่อเลยมันไกลนะครับ กว่ามันจะไปถึงเนาะ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็สองคนนะ กับลุงนินะครับ โอ้ หนักเนาะ เข็นเหมือนแบบว่าอะไรนะ เข็นครกขึ้นภูเขา โอ้ มันหนักนะฮะ FC
ห้ามหมุน ห้ามหมุน ห้ามหมุน
นี่ แรกๆ มันก็เบาอยู่เนาะ นานไปนานไปมันก็หนัก ม้วนของลุงนี่นี่ เอาขึ้นไปไว้ตรงที่เรานั่งพักนะ อันนี้เอาขึ้นไปตรงบ่อน้ำแรกนะ แล้วค่อยดึงขึ้นไป <coughs> อ๋อ พี่น้องค่อยๆ ทำไปนะ ตอนแรกก็ว่าจะขนขึ้นมาหมด โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เนาะ เราก็จะมัดบ่ลุงนี่ มัดใส่ต้นไม้บ่ นะ มัดใส่ต้นไม้นี่ มัดใส่สูงๆ นู่นแหละ ใช่ไหม สูงเลยบ่ ไม่สูงก็ได้บ่
แล้วมันแรงดันมันไม่พอ
กลัวแรงดันไม่พอ น้ำมันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง แต่ก็มันไม่แห้งเนาะมันไหลตลอดนะครับ มันไหลตลอดมันไม่แห้งนะเราก็ ต่อลงมาใช้ดีกว่านะ ถ้าใช้หลายครอบครัวมันคงจะไม่พอ นะครับอันนี้ใช้แค่ครอบครัวของเราเนาะมาเสริมนะฮะสายหลัก ก็มีอยู่นะครับพี่น้อง ใช้กับชาวบ้านเนาะ10 ครัวเรือนนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัว นะ ช่วงหน้าฝนนี่ มันจะแรงนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่แรงมากเลย นะแล้วก็ อาศัย ปล่อยลงไปที่นาของพวกเรานะครับ ล้างคอกหมูล้างอะไรเนาะทุกท่านเนาะ ไว้ใช้นะฮะ FC เจาะบาดาลมันก็โอ้ยไม่ไหวครับพี่น้องราคาสูงเกินไป นะครับใจมันก็อยากจะเจาะบาดาลเนาะทุกท่านเนาะ มันค่อยจบ ทีเดียวเลยนะครับ แต่ก็ยังว่าเนาะ เจาะบาดาลนี่เราก็ต้องไปขออนุญาตนะฮะ ถ้าขออนุญาตไม่ผ่านก็เจาะไม่ได้ นะครับ ทุกท่านมันหลายขั้นตอน นะครับอันนี้นี่สบายนะครับพี่น้องไม่ต้องไปขอใคร เนาะ ชาวบ้านนี่ฝั่งด้านภูหลวงนะฮะเขาก็ไม่ได้ไปขอใครเนาะเขาเห็นน้ำบ่อเขาก็ซื้อท่อแบบนี้นะครับพี่น้องท่อ PE ขนาด20 มิลนะครับนี่ครับ อันนี้ผม ใส่ข้อต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ขนาด20 มิลนะฮะ FC ม้วนละ650 บาทนะครับ650 บาทนี่ก็ได้ความยาว200 เมตรนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถูกอยู่นะ เสียดายเนาะตรงนี้เรา ไม่รู้จักเนาะผม คิดว่ามันจะแพงนะครับพี่น้อง โอ้ม้วนละ1,000 2,000บ่นะ ไม่กล้านะ ไม่กล้าซื้อแล้วทีนี้ไปถามชาวบ้านนะ ชาวบ้านว่าโอ้มันถูกอยู่นะม้วนละ650เอง ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกนี่เราขึ้นไปต่อตรงนี้แล้วเนาะนี่ตรงที่พระอาจารย์อยู่นี่ มันใกล้ๆนี่เองนะครับพี่น้องนี่ด้านบนนี่ครับพี่น้องใกล้ๆนี่ใกล้จะถึงแล้วนี่ นะครับอันนี้อู้ระยะทาง2 กิโล เชียงอะไรวะ เชียงไม้หัก นะระยะทาง2 กิโลนะครับพี่น้อง ก็จะไปถึงบ้านเรา นะ ไม่ใช่บอกตรงนี้ก็จะไปถึงบ้านเรานี่มันจะหยุดติ้งติ้งติ้ง ไม่หรอกเนาะ แรงดันนี่มันลงเขาเนาะ มันน่าจะแรงนะครับ เอาเดี๋ยวขึ้นไปนะครับ ถึงแหล่งน้ำนะ ผมจะทำคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันอีกทีนะครับ บางคนก็บางท่านนะ ยังไม่เห็นนะครับ บางท่านก็เห็นแล้วก็ชมอีกก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะ <coughs> บางเนาะ ตรงนี้เนาะ หนากว่านี้มันก็แพง ก็ยังว่านะฮะ FC หนากว่านี้ก็แพง เอาขนาดเท่านี้แหละครับ มันอยู่ที่การรักษาหรอกเนาะ เรารักษามันก็ได้นานนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะขึ้นไปต่อตั้งนานแล้วแหละเนาะ ผมซื้อท่อมาไว้นานแล้วแหละนะครับ ก็กลัวนะฮะ กลัวไฟป่านะครับ 2-3 วันก่อนเนาะทุกท่าน ผมมองจากบ้านนะฮะ เห็นไฟป่าด้านนี้นะครับ พี่น้องนะฮะ เห็นไฟป่าด้านนี้ สงสัยมันดับแล้วมั้งนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูเนาะว่ามันไหม้ในจุดไหนนะครับ เพราะว่าไม่เห็นควัน น่าจะดับแล้วแหละนะครับ โอ้ย อากาศร้อนจริงๆ นะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ คิดว่าฝนจะตกนะครับ กรมอุตุก็เตือนอยู่นะฮะ FC กลางเดือนนะ วันที่ 15 ถึง 21 กุมภา จะมีฝนฟ้าคะนองนะ กระจายเป็นหย่อมๆ ว่าซั่นพี่น้องทุกท่านเนาะ <laughs> กระจายเป็นหย่อมๆ นะตรงนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันเนาะพี่น้อง ก็ภาวนาเนาะ ภาวนาอยากให้ฝนตกนะครับ ยางเล็กผมจะได้มีชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ อ่ะ ไม่พูดเยอะครับนะ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ